Taecher in my heart.
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูของแผ่นดินที่เราเคารพและสักการะเหนือสิ่งอื่นใด นั่นคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรมครูของแผ่นดินพระองค์นี้ ทรงเป็นครูผู้พระราชทานสรรพวิทยาการหลากหลายสาขา อันจะเห็นได้จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ ที่มีมากกว่า 3,000 โครงการ ที่ได้เป็นแบบอย่างในการสอนที่ดีให้กับปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงมีแนวทางในการสอนที่ไม่เหมือนกับครูคนใดในโลก โดยจะทรงปฏิบัติพระองค์ให้เป็นตัวอย่าง วิธีการสอนของพระองค์นั้น จะเน้นการปฏิบัติแบบแนวทางเลือก ใช้วิธีนำร่อง บูรณาการองค์ความรู้ในสาขาวิชาต่างๆ และให้ผู้ศึกษาได้มีโอกาสปฏิบัติ โดยทรงพระราชทานพระราชวโรกาสให้สอบถามปัญหาข้อสงสัยได้อย่างไม่ทรงถือพระองค์ นอกจากนี้ทรงมีพระอุปนิสัยที่มีคุณลักษณะความเป็นครูที่สูงยิ่ง กล่าวคือ ทรงมีความอุตสาหะพยายามในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ นานับประการ ทรงเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ และนักประยุกต์ในหลายสาขา
พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสที่ว่า การศึกษาเป็นสิ่งที่ยาก และเป็นสิ่งที่ต้องมีความเพียร ความพยายาม และความรอบคอบ ทั้งต้องมีการยั้งสติ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ฟุ้งเฟ้อ งานของครูจึงเป็นงานที่น่าสนใจและสำคัญ จึงต้องมีกำลังใจ กำลังกายแข็งแรง ผลที่ได้จากงานการศึกษานี้ ก็เป็นผลที่จะเป็นความเป็นความตายของบ้านเมือง แล้วก็ผลงานครูมักเป็นผลงานที่ไม่ได้รับการยกย่องพอ
กลุ่มที่ 1 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งส่วนมากจะเป็นโครงการถาวรและรับต่อไปโดยคนในพื้นที่บ้าง ประชาชนบ้าง ส่วนใหญ่เป็นโครงการพัฒนาด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม ชนบท เรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากิน และปากท้องของประชาชน เป็นโครงการที่ดำเนินการขึ้นเพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุข มีจำนวนมากกว่า 3,000 โครงการ ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ทั้งหมดนี้สอดแทรกอยู่ในพระบรมราโชวาท ต้องถือว่าพระองค์ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักการศึกษา และนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่มาก กลุ่มที่ 2 โครงการหลวง เช่น ที่ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะบนดอยบนที่สูง โดยมีวัตถุประสงค์ 4 ข้อที่ชัดเจน คือ เพื่อช่วยชาวไทยภูเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ระงับการปลูกฝิ่น หาทางให้เขาเหล่านั้นปลูกพืชอื่น เช่น ผักผลไม้ พืชทดแทน ซึ่งได้ผลมาก มีการตลาดการแปรรูป นอกจากเรื่องของการเกษตรในที่สูงแล้ว ยังมีการพัฒนาในด้านการศึกษา ศาสนา และสังคมในชุมชนเหล่านั้นไปพร้อมๆกัน กลุ่มที่ 3 โครงการส่วนพระองค์ในพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นโครงการที่ทรงศึกษาทดลองภายในพระราชวังของพระองค์ พระราชวังของพระเจ้าอยู่หัวของเรา อาจจะเป็นพระราชวังของพระมหากษัตริย์แห่งเดียวในโลก ที่ภายในพระราชวังมีแต่โครงการทดลองสำหรับประชาชน นับตั้งแต่การปลูกข้าว เลี้ยงวัว ลงทำนา มีโรงเรียนจิตรลดา โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ และโรงเรียนศิลปาชีพ เป็นพระราชวังที่มีคุณลักษณะพิเศษ เฉพาะแห่งเดียวในโลกที่มีห้องทดลอง เมื่อการทดลองประสบผลสำเร็จ จึงถ่ายทอดความรู้ไปสู่ประชาชน กลุ่มที่ 4 โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ศูนย์ทั่วทุกภาคของประเทศ ตรงนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงทำห้องปฏิบัติการจริงในพื้นที่ นำธรรมชาติและปัญหาของพื้นที่มาเป็นโจทย์เสร็จแล้ว ก็ตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาแต่ละเรื่องผสมผสานกัน โดยนำหน่วยราชการหลายๆหน่วยมาร่วมกัน ประสานงานและบูรณาการเสร็จแล้ว ถ่ายทอดผลงานออกไปยังประชาชนที่อยู่รอบๆศูนย์ศึกษาการ ซึ่งมีนักเรียน นักศึกษา ประชาชน ทั้งภาคเอกชน และราชการไปศึกษาดูงานกันอย่างไม่ขาดสาย เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์การเรียนรู้ที่ดีมาก
กร ครูของแผ่นดิน เทิดพระเกียรติทั่วหล้า บูชาครูของแผ่นดิน ภูมินทร์ ภูมิพล ทรงสั่งสอนจริยธรรมไทยนำใช้ สอนแก้ไขดินแล้งปรุงแต่งฝน สอนปลูกพืชเหมาะถิ่นสิ้นความจน เมื่อน้ำล้นสอนก่อสร้างอย่างแก้มลิง สอนภูมิศาสตร์ปราดเปรื่องเรื่องแผนที่ สอน ICT สื่อสารเชี่ยวชาญยิ่ง สอนเศรษฐศาสตร์เรียนรู้สู่ความจริง สอนพึ่งพิงคิดคำนวณควรเพียงพอ สอนคีตกวีชี้เน้นเด่นคุณค่า สอนภาษาเขียนอ่านผ่านกข สอนทุกศาสตร์ปราดผไทไม่มีท้อ เทิดนามพ่อครูของแผ่นดิน ภูมินทร์ ภูมิพล
รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข